สวัสดีครับลุงอุ๊ด ชาแนล ครับมื้อนี้สิมา กลั่นไก่ ใส่หม้อสูตรลุงอุ๊ด ชาแนล ครับ นี่ครับ ไก่เตรียมไว้แล้ว เครื่องก็มี พริกแห้ง หอมแดง ตะไคร้ครับ ใบมะกรูดตำใส่กันครับนี่ต้นหอม ใบกะเพราครับ ก่อนอื่นก็ ตำพริกแห้งใส่ ที่ซอยไว้ครับหัวหอมแดง ตะไคร้ รากผักชี ใบมะกรูด ตำ ตำหยาบๆครับ นอกจากตำ เครื่องเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยในโคกนี่เนาะ ตำหยาบๆใส่ นี่เลยครับ มาใส่แบบนี้เลยผสมปรุงไปเลยครับ นี่ใส่เกลือ ชูรสครับ คนให้เข้ากัน คลุกเข้าให้เข้ากันดีๆครับ ไก่ตัวนี้สิเป็นไก่เนื้อนะครับ ไก่เนื้อไก่พันธุ์บ้านเฮานี่ล่ะ ตัวน้อยๆมันบ่หยาบปานใดครับเฮ็ดสุกไว ไก่บ่เหนียวครับ ไก่เหนียวเฮ็ดสุกยาก ได้แล้วครับ เทใส่หม้อเลย ในหม้อนี่ก็ใส่น้ำ เติมน้ำไปนิดหน่อยครับน้ำล้างครกน้ำนี่แหละครับ ผักหอม ใบกะเพรา ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันเลยครับ เนี่ย หมกหม้อ กลั่นไก่สูตร หม้อแห้งน้ำแห้งครับเนี่ย น้ำทำนี้แห้งพอดีเลยครับเนี่ยสุกพอดีเลย บ่น้ำไก่ใต้น้ำเลยครับ แล้วก็ข้างไฟเลยครับ ตั้งหม้อเลยข้างหม้อเลย ปึ๊บ ปิดฝาไว้ครับ ไว้ประมาณจัก สิบนาทียังมาเบิ่งครับ ผ่านไปสิบนาทีครับ เบิ่งหม้อ โอ้นั่นครับ กดบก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  เอาเติมน้ำหน่อยหลายแล้วแต่มักเลยครับนะ ปิดฝาไว้ไว้อีกไก่เปื่อยก่อนครับ หลังจากผ่านไปยี่สิบนาทีครับ หน้าตาออกมาประมาณนี้ครับสุกแล้วครับ นี่ครับ เนื้อไก่ก็สุกแล้ว น้ำน้อยน้ำหลายนี่ก็แล้วแต่ผู้ใส่นะครับผู้มัก ลุงอุ่นมักน้ำ หลายๆจักหน่อยพอได้ซดน้ำครับเอาแบบแห้งๆก็เราก็ต้องเติมน้ำหลายครับ แบ่งปันกันครับเอาไปเฮ็ดกินได้เลยครับเด้อ เฮ็ดกินง่ายๆครับ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยครับพี่น้อง ตักใส่จานครับ เรียบร้อยครับ กลั่นไก่ สูตรลุงอุ๊ด ชาแนลครับแบ่งปันกันครับพี่น้อง เฮ็ดอยู่เอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้เลยครับ บ่สงวนครับ แชร์ไปเรื่อยๆครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ